นี่กูรออยู่ข้างหน้า
คิวคิวคิว ตรงนั้นน้ำมันแรงตรงนั้นน้ำมันแรงไม่ต้องไป มาลูกมา ว่ายน้ำมาลูกลอยมาลอยมา เออเออโอ้
ถ่ายถ่ายยาวๆไปเลย
อืมอืมอืม
ว่ายน้ำเป็นวงกลมว่ายน้ำเป็นวงกลม
ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น
ไอคิวยังไม่ขึ้น
อ่าอ่า อ่ายังไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้น
ไม่มีใครให้หนูขึ้นหรอก จริงๆมันแม่นั่งก็ได้นะใกล้ๆร้านอาหาร แม่
อ่าไอ
นั่งตรงนี้ก็ได้นะพ่อโล่งๆใกล้ๆร้านอาหาร
เออไม่เป็นไร
แม่ว่ายน้ำไปแล้วนะ
ไม่เป็นไรหรอก มาลูกมามามา
ไอมีออนนี่ไป เอาแม่เอาไปพี่ดูไอคิว
เอาขึ้นไปเลยเกะกะนะนะ
แม่เอามา
ใช่ใช่เอาขึ้นไปเลย
ห่วงยางไง
ใช่ เอาขึ้นไปเลยโยนไปข้างบนเลย
เยี่ยมมาก
อ่า อ่าอ่าอ่ามาลูกมา
ไหนแม่น้ำไปหาปู่ยัง
ย่าย่าทำแบบ
ผูกปากด้วยผูกปากผูกปาก ผูกปากผม